เดินสายบนเพลทง่ายๆนะครับผมเนาะมีอุปกรณ์ก็คือสวิตช์โยก จอดิจิตอลนะครับผมมีอ่า DC charge นะครับผมแล้วก็ AUX นะครับ อันนี้คือ basic พื้นฐานนะครับ จะต่อ step up หรือไม่ไม่ step up ก็แล้วแต่นะครับผมเริ่มต้นนะครับผมก็คือเอาสายไฟขั้วบวกนะครับต่อที่ขั้วบวก DC charge นะครับผมวิ่งเข้ามานะครับที่สวิตช์ฝั่ง off นะครับผมนี่นะฮะหลังจากนั้นนะครับผมพอเราเปิด on ปุ๊บไฟก็จะวิ่งมาที่ข้างนึงนะครับก็ออกมาเป็นขั้วบวกหนึ่งเส้นนะครับผมส่วนขั้วลบนะครับผมก็ต่อมาเลยครับผมขั้วลบจาก DC ขั้วลบนะครับวิ่งมา แล้วก็วิ่งมา ตรงนี้ผ่านมาเลยนะครับ ผมไม่ได้ต่อนะครับ วิ่งผ่านออกมาคู่นะครับ เราจะได้เป็นคู่นี้ออกไปใช้งาน ไม่ว่าจะต่อ step up หรือเอาเข้าแอมป์เลยก็ได้นะครับ ส่วนจอดิจิตอลนะครับผมขั้วบวกขั้วลบนะครับ บวกก็ต่อจากตรงนี้เลยนะครับ ที่เราเปิด on ขึ้นมานะครับขั้วลบแล้วก็วิ่งมาเข้าที่ขั้วลบจุดเดียวกันเลยนะครับ ส่วนคู่นี้นะครับผมต่อออกมาเป็นบวกลบนะครับ เพื่อเอาไปต่อกับแบตเตอรี่หรือ switching นะครับ ส่วนฝั่งนี้เราก็ชาร์จแบตได้ปกติครับผม ประมาณนี้ครับผมการเดินสายบนเพลทครับ